สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจบ้านระยองทุกคนนะคะวันนี้แอดมินมา วาร์ปมาอยู่ตรงในโซนของนิคมพัฒนานะคะ นิคมพัฒนา ตรงนี้โซนนิคมพัฒนานี้เขาจะเรียกว่าเป็นนิคมสร้างตนเองนะคะ จะห่างมาจาก สี่แยกตลาดนิคมเนาะเผื่อใครไม่รู้จักนะคะ โซนนิคมพัฒนาเนี่ยก็คือจะอยู่แถวแถวสี่แยกที่มีตลาดนิคมพัฒนาอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนใหม่ที่ มีทั้งมหาวิทยาลัยมาตั้งเนาะมีทั้งมหาวิทยาลัยมาตั้ง แล้วก็เป็นโซนที่มีคนทำงานค่อนข้างเยอะ มีทั้งคนทำงานในโซนนิคมพัฒนาเอง และคนทำงานในโซนมาบตาพุดที่เข้ามาจับจองบ้านแล้วก็เข้ามาอยู่อาศัยในโซนนี้เยอะขึ้น ทีนี้วันนี้เนี่ยเราพามารีวิวบ้านโซนนิคมพัฒนาที่ราคาไม่แพงและเป็นบ้านเดี่ยว 2 ห้องนอนถึง 3 ห้องนอนขึ้นไปนะคะสำหรับคนที่ อยู่มาบตาพุดเลย วันนี้เราจะมารีวิวว่าโครงการนี้มีจุดเด่นอะไรบ้าง แล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะคะ โครงการนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นก็คือเขาอยู่ไม่ไกลนิคมมาบตาพุดและคนที่ทำงานมาบตาพุดสามารถจับต้องในราคาที่ ซื้อบ้านเดี่ยวราคาที่นี่ ราคาเดียวกับซื้อทาวน์โฮมในตัวมาบตาพุดนะ วันนี้ เรามาพูดถึงข้อดีข้อเด่นของโครงการนี้ก่อนนะคะว่าโครงการนี้เนี่ย ข้อเด่นที่สุดของโครงการนี้คือทำเลที่ดีมากทำเลอยู่ห่างจากถนนหลักที่วิ่งจากถนนหลักของเขาคือถนนหลักรถมาจ้ะถนนหลักของโครงการนี้เนี่ย จะวิ่งมาจาก โลตัสนิคมพัฒนานะคะถนนหลักของโครงการคือวิ่งมาจากนิคมพัฒนา พูดผิดวิ่งมาจากโลตัสสี่แยกตลาดนิคมนะคะจาก สี่แยกตลาดนิคมเนี่ยวิ่งมาแค่ประมาณ1กิโลครึ่งถึงโครงการเลยตรงนี้วิ่งมาแค่ประมาณ1กิโลครึ่งนะคะถึงโครงการเลยจากตัวโครงการเนี่ยวิ่งออกไปถนนดำซึ่งเป็นถนนสายหลักที่ผ่านหน้าโลตัสเนี่ยแค่500เมตรนะคะโครงการนี้ทำเลดีมากอันนี้เป็นจุดเด่นข้อที่1ของโครงการเลยและตอนนี้เนี่ยถ้าใครเข้ามาตอนนี้เนี่ยลูกค้าไม่ต้องรอทำการจองแล้วก็ไม่ต้องดาวบ้านเนาะตรงนี้โครงการอยู่ด้านหลังนะคะลูกค้าไม่ต้องรอไม่ต้องดาวบ้านเลยเราจะเห็นว่าโครงการ สร้างเสร็จเกือบหมดแล้วตรงนี้คือโครงการเพิ่งเปิดขายแล้วก็สร้างเสร็จเกือบหมดแล้วนะคะลูกค้าสามารถลองเอาเอกสารแล้วก็เข้ามายื่นกู้ได้เลยนะคะตรงนี้เนี่ยมีทั้งบ้านเดี่ยว2ห้องนอน3ห้องนอนให้ลูกค้าเลือกซึ่งอยู่ในราคา1ล้านไม่เกิน2ล้านอยู่เริ่มต้น1ล้านนะคะ1ล้าน ตรงนี้เนี่ยทำให้ลูกค้าสามารถจับต้องได้ในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ทำเลวิ่งเข้านิคมมาบตาพุดเนี่ยใช้เวลา 10-15 นาทีนะคะอันนี้แล้วแต่จำนวนรถติดเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวทัก inbox เข้ามาได้นะคะว่ารายละเอียดโครงการเป็นยังไงนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีพี่พลิทวินนะคะเดี๋ยวยังไงทัก inbox ไปนะคะโครงการอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้เป็นโครงการ ที่มีทั้งบ้าน2นอนและ3นอนเดี๋ยววันนี้เราจะพาดูทั้งบ้าน2นอนและ3นอนเลยขนาดใหญ่พอกันตัวบ้านใหญ่พอกันและตัวที่ดินเริ่มต้นที่60ตารางวานะคะใครที่อยากได้บ้านที่มีพื้นที่แล้วก็ราคาที่จับต้องได้คุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อทาวน์โฮมในเมืองในตัวเมืองมาบตาพุดคุณวิ่งออกมานิดนึงนะคุณวิ่งออกมานิดนึงนะแล้วคุณจะได้บ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวเลยตรงนี้เรายืนอยู่บนถนนเมนของโครงการนะคะด้านหลังนี้จะเป็นถนนเมนที่วิ่งมาจาก ตัวเส้นหลักของตรงนิคมพัฒนาก็คือวิ่งมาจากสี่แยกตลาดนิคมพัฒนาวิ่งมาจากโลตัสประมาณ1.5 กิโลนะคะโอเค จะถอยไปไหนกันนักเนาะ <laughs> โอเคได้โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาเข้าไปชมบ้านทั้ง2นอนและ3นอนกันเลยนะคะเดี๋ยวตามเข้าไปชมกันแล้วก็ใครอยากสอบถามเรื่องเครดิตบูโรวันนี้แอดมินตอบคำถามของ ลูกค้าเยอะมากว่าพี่ติดบูโรแก้ยังไงนะเดี๋ยววันหลังจะมาไลฟ์สดเรื่องติดบูโรโดยเฉพาะเลยว่าติดบูโรแก้ยังไงติดบูโรกู้บ้านได้ไหมนะโอเคจ้ะไปงั้นเดี๋ยวพาไปดู บ้าน2นอนและ3นอนของโครงการนี้กันนะคะโซนนิคมพัฒนาเนาะสำหรับโซนสำหรับคนทำงานมาบตาพุดนะคะถ้าใครที่เห็น ไลฟ์สดแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนิดนึงนะคะช่วยกันทำมาหากินนะ สวัสดีจ้าพี่นันทวันสวัสดีจ้าคุณสุจิตรานะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนิดนึงตรงนี้ถนนเมนย่อยที่เห็นจะกว้างประมาณ6เมตรนะคะตรงนี้จะมีบ้าน2ฝั่งฝั่งละประมาณ 6 ถึง 7 หลังนะตรงนี้จะเป็นชุมชนขนาดย่อมเลยเราจะเห็นว่า มีทั้งหมด3แถว3ซอยนะคะ แนะนำนะแอดมินแนะนำคือใครมาก่อนเลือกซอยที่อยู่บนอากาศดีมากตรงนี้เป็นซอยที่ slope ลงนะคะถ้ามองเห็นด้านหลังตรงนี้ซอยมันจะ slope ต่ำลงนะ ยิ่งวิ่งเข้ามาในโครงการก็ยิ่งสูงขึ้นนะโอเคใครมาก่อนเลือกก่อนนะคะเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยพร้อมโอนเกือบทั้งโครงการแล้วก็ใครมาก่อนได้เลือกทำเลที่เป็นหลังมุมทำเลที่เป็นหลังสุดท้ายของซอยใครชอบความสงบเงียบสงบเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวแอดมินพาดูทั้งสองหลังเลยนะคะโอเคตรงนี้ เดี๋ยวเราดูก่อน ว่าหน้าบ้านเป็นยังไง ตรงนี้หน้าบ้านค่ะ ตรงนี้พื้นที่ดิน 60 ตารางวานะคะ จะเห็นรั้วบ้านและที่จอดรถตรงนี้นะ ตรงนี้ที่จอดรถ2คันนะคะ วิ่งเข้าไปได้เลย สบายๆนะคะ ที่จอดรถ2คันพร้อมเท ปูกระเบื้องลงจอดรถและหลังคาพร้อมนะคะ พร้อมเข้าอยู่ อันนี้พื้นที่ 60 ตารางวาจะเหลือพื้นที่ด้านข้างที่เป็นที่ดินค่อนข้างเยอะและเหลือพื้นที่หน้าบ้านที่เป็น ที่ดินไว้ปลูกสวนเนี่ย ตรงนี้ประมาณ 3 เมตรที่เราเห็นกันอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวพาเข้าไปในบ้านเลย ตัวบ้านจะขนาดใกล้เคียงกันแค่ภายในจะต่างกันก็คือเป็น2ห้องนอนกับ3ห้องนอนนะคะ พื้นที่ดินเท่ากันเหมือนกันเป็น 60 ตารางวา ใครสนใจทักสอบถามได้นะคะ สอบถามรายละเอียดได้ ใครสนใจสามารถลองยื่นเอกสารได้เลย เพราะบ้านที่เห็นตรงนี้คือไม่ใช่บ้านตัวอย่างนะ บ้านจริงที่พร้อมโอน โอเค เข้ามาเราจะเจอโถงก่อนเลย ข้อเด่นของโครงการนี้คือ เดี๋ยวแอดมินให้ดูวัสดุนิดนึง แข็งแรงมาก เห็นตัวที่เป็นประตูใช่ไหมคะอลูมิเนียมแบบนี้แข็งแรงมาก คือไม่ใช่อลูมิเนียมแบบบางๆเลยอันนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึง แข็งแรงมากใหญ่มาก ประตูใหญ่มากนะคะ อันนี้คือเป็นประตูเข้าบ้านนะ จะเป็นล็อก2ชั้นทั้งหน้าต่างและประตูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าต่างล็อก2ชั้น ตรงนี้ประตูเข้าบ้านนะคะ บานเป็นบาน4บานเนาะ เปิดจากกลางนะคะ ก็จะทำให้บ้านดูกว้างนะ โอเค เข้ามาเจอห้องโถงและห้องนอนอยู่ด้านขวามือนะคะ ห้องนอนอยู่ด้านขวามือ อันนี้จะที่เราเข้ามาตรงนี้จะเป็นบ้าน2นอนก่อนนะ เห็นฝ้าไหมฝ้าตรงนี้เป็นฝ้าหลุมให้ โอเค ไปค่ะ ห้องนอนที่1ห้องนอนที่1มีห้องน้ำในตัวก็คือเป็นห้อง master เนาะ ห้องน้ำในตัวห้องนอนที่1กว้างประมาณ3 เมตรคูณ3 เมตรค่ะ อันนี้ห้องนอนที่1นะคะ ห้องนอนที่1ห้องน้ำอยู่ตรงกลางเมื่อกี้แอดมินพูดผิดแต่ห้อง3นอนจะมีห้องน้ำในตัวห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้ สุขภัณฑ์เป็นคอตโต้ของคอตโต้ทั้งเซ็ต ดู rain shower ซะก่อน rain shower ใหญ่มาก เหมือนอาบน้ำท่ามกลางฝนห้องน้ำใหญ่มาก อันนี้ห้องน้ำที่1แล้วก็ห้องนอนที่1ผ่านไปก็ไปดูห้องนอนที่2ห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่ เลยคืออันนี้เป็น สำหรับคนที่ อยู่กัน3คนเนาะ2ห้องนอนพอดีพอดี อันนี้จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ห้องน้ำที่2ที่อยู่เนี่ยใช้ rain shower ทั้งคู่ จัดเต็มมากสุขภัณฑ์ เราจะเห็นว่าสุขภัณฑ์และใช้วัสดุอย่างดีนะคะ คอตโต้ทั้งเซ็ต อันนี้ห้องนอนที่2และห้องน้ำที่2นะคะ ไปต่ออันนี้แถมเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยแล้วเขามีโซนครัวมีโซนห้องครัวที่แยกตรงนี้จะเป็น ห้องครัวที่เดี๋ยวเขาจะลงเคาน์เตอร์ครัวให้ด้านนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนโซนห้องครัวที่เขาแยกออกมานะคะอันนี้เสียงกล้องนิดนึงแอดมินลืมเปิด พอเดินทะลุครัวออกมาด้านหลัง ต่อเติมเทพื้นให้เรียบร้อยเผื่อใครอยากทำซักล้างมีทั้งระบบน้ำดีน้ำทิ้งให้เรียบร้อย อันนี้พร้อมนะคะอันนี้โซนด้านหลังโซนซักล้างมีพื้นที่รอบบ้านเหลือ2เมตรขึ้นไป บางด้านเหลือ3เมตรตรงนี้2เมตร เดินทะลุไปหน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบ้าน3นอนต่อค่ะอันนี้เป็นบ้าน2นอน ราคา 1xx นะคะและใครสนใจทักเข้ามาได้บ้านค่อนข้างแข็งแรงให้ใช้ การใช้วัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงดูหลังคารถลงรถซะก่อน แข็งแรงมาก ฝั่งตรงข้ามที่เรามองเห็นอยู่นี้จะเป็นบ้าน3นอนนะคะ บ้าน3ห้องนอนถนนภายในโครงการตรงนี้ที่เราแจ้งไว้แล้วก็คือกว้าง6เมตร ตัวนี้จะเป็นบ้าน3ห้องนอนเนาะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นบ้าน3ห้องนอน60ตารางวาเหมือนกันที่จอดรถที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ2คันเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครซื้อหลังมุมเนี่ยหลังนี้เนี่ยพื้นที่จะเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะแล้วก็ได้บรรยากาศหลังมุม ปลอดโปร่งกว่ากัน ข้างบ้านเราไม่ติดใครรั้วบ้านข้างหนึ่งเราไม่ติดเพื่อนบ้านเดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในนะคะภายใน3ห้องนอนนะ ตรงนี้พื้นที่หน้าบ้านนี่คือสามารถทำสวนปลูกสวนปลูกต้นไม้ลงเก้าอี้เซ็ตเก้าอี้เป็นสวนหย่อมได้เลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ทักแอดมินนิดนึงนะคะกด1ให้แอดมินนิดนึงมองไม่เห็นใครเลย โอเค ตรงนี้จะเป็นห้องโถงเริ่มต้นที่ห้องโถงของบ้าน3นอนนะคะอันนี้บ้าน3นอนเดินเข้ามาจะเจอห้องโถงและด้านขวามือเป็นห้องนอนที่1และห้องนอนที่2ส่วนซ้ายมือตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เป็นผนังของห้องนอนที่3เดี๋ยวแอดมินพาดูตั้งแต่ห้องนอนที่1เลย โอเคห้องนอนที่1ห้องนอนที่1ก็คือหน้าต่างบานใหญ่ตรงนี้ที่มองออกไปที่โรงรถอันนี้จะเป็นห้อง master นะคะห้อง master ก็คือมีห้องน้ำในตัวนะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ห้องน้ำในตัว สุขภัณฑ์เหมือนกัน คอตโต้ทั้งเซ็ตแล้วก็ชุด อาบน้ำ rain shower นะคะ ตรงนี้ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะใครทำงานนิคมใครทำงานโซนมาบตาพุดตรงนี้เป็นทำเลที่ดีมากแล้วก็โครงการนี้เพิ่งเปิดขายแล้วก็เป็นโครงการที่บ้านเสร็จแล้วลูกค้าสามารถเอาเอกสารมายื่น เช็ควงเงินได้เลยนะคะสวัสดีจ้าพี่กัญญาพัฒน์สวัสดีจ้า อันนี้ห้องน้ำที่2อยู่ตรงกลางนะห้องน้ำที่2อยู่ตรงกลาง ห้องน้ำใหญ่ทุกห้องนะคะ อันนี้ก็ต่อไปจะเป็นห้องนอนที่2ที่เราเห็นตรงนี้ ใช้วัสดุเหมือนกันนะคะหลังนี้จะเป็น3นอน2น้ำ2ที่จอดรถ60วาอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผ่านห้องครัวนิดนึงพาไปดูเคาน์เตอร์ครัวที่โครงการแถมให้บ้านสวยค่ะขอบคุณจ้า อ่ะตรงนี้เคาน์เตอร์ครัวจัดเต็มมากสวยมาก เคาน์เตอร์ครัวของบ้านโครงการนี้ก็คือจะแยกเป็นห้องครัวเลยซึ่งมันทำให้การทำกับข้าวของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวกลิ่นเข้าบ้านนะคะเพราะว่าถ้าเราจะเห็นได้เห็นประตูห้องครัวนะอ่ะตรงนี้เป็นครัวนะครัวใหญ่เลยแพนให้ดูนิดนึงมีหน้าต่าง2บานก็คือทำกับข้าวก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของ ความเหม็นหรือควันที่มันก็จะออกจากนอกบ้านไปง่ายๆเลยโอเคไปต่อห้องนอนที่3ห้องนอนที่3ก็จะเป็นห้องนอนที่เล็กที่สุด ก็ไม่เล็กนะคะลงเตียง5ฟุตได้ตามปกติห้องนอนมีขนาดประมาณ3 x 3.5 โอเค พื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยค่ะใช่ใช่พี่นันทวันเยอะเนาะพื้นที่ใหญ่มากพื้นที่ใช้สอยเยอะมากอ่ะทะลุไปห้องครัวเนี่ยเราสามารถไปทะลุไปโซนซักล้างด้านหลังได้โซนซักล้างด้านหลังก็คือเขาก็จะ เท ปูกระเบื้องให้เหมือนกันเหมือนบ้านสองนอนเลยด้านหลังก็จะมีทั้งโซนซักล้างมี น้ำดีน้ำทิ้งคุณซื้อเครื่องซักผ้ามาก็เสียบตรงนี้ได้เลยเพราะว่าเตรียมระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะโอเค ข้างบ้านที่เหลือประมาณนี้ ไม่ต้องไปอึดอัดอยู่บ้านทาวน์โฮม ในโซนมาบตาพุดเลยตรงนี้มาตรงนี้เลยราคาล้านกว่าบาทได้บ้าน60ตารางวาแล้วก็ได้ทั้ง3มีทั้ง3ห้องนอนและ2ห้องนอนนะคะสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้จ้าสวัสดีค่ะคุณไมค์ เดี๋ยวยังไงแอดมินทัก inbox กลับไปนะคะใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมว่าบ้าน2นอนผ่อนเท่าไหร่3นอนผ่อนเท่าไหร่แอดมินช่วยเช็ควงเงินเอกสารให้ได้เลยตรงนี้เดินออกมาจากข้างหลังบ้านเนี่ยจะเห็น รั้วบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านตรงข้ามนะอันนี้เรายังเลือกหลังมุมแปลงมุมได้เพราะว่าตอนนี้โครงการเพิ่งเปิดขายแล้วก็เปิดขายแบบพร้อมโอนเลยนะไม่ต้องมาจองไม่ต้องมาผ่อนดาวให้เสียเวลาลูกค้าเช็ควงเงินแล้วโอนไปได้เลยนะคะตอนนี้เนี่ย ถนนเนี่ยจะเป็นซอยเกือบสุดท้ายของโครงการก็ จะค่อนข้างอากาศดีแล้วก็อยู่ในสูงคือยิ่งเข้าซอยมาลึกก็คือ มันจะเป็นอยู่บนเนินสูงนะคะโครงการนี้ แอดมินดูเหนื่อยๆหายใจไม่ออก ตรงนี้ก็คือเหมือนยิ่งเดินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสูงระดับสูงขึ้นนะใครที่ชอบตรงนี้บางหลังเนี่ยมีโอนไปแล้วนะคะบางหลังนี่มีโอนไปแล้วนะที่เราเห็นด้านขวามือนี่จะมีโอนไปแล้ว จอดรถได้2คันทั้งหมดถ้าเราอยู่ในบ้านโครงการที่เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดก็ ค่อนข้างที่จะตัดเกรดลูกค้าแล้วก็เราก็จะเจอเพื่อนบ้านที่เป็นอีกเกรดหนึ่งเนาะไม่ใช่แบบ บ้านเดี่ยวผสมทาวน์โฮมอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางนะเพราะว่าเป็นโครงการขนาดกลางที่ยกถนนเป็นสาธารณะแล้ว เสาไฟที่เห็นยกเป็นของสาธารณะทั้งหมดถนนที่ยืนอยู่ที่แอดมินยืนอยู่ตรงนี้ก็จะยกเป็นสาธารณะทั้งหมดซึ่งหลังจากนี้ที่ลูกค้าโอนบ้านไปแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าส่วนกลางใดๆแล้วลูกค้าผ่อนบ้านอย่างเดียวแล้วก็เข้าอยู่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือนอีก อันนี้ข้อดีของโครงการนี้แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือทำเลดีมากขอ location โครงการได้ค่ะ โครงการนี้เนี่ย ถ้าใครรู้จักโลตัส สี่แยกตลาดนิคมนะคะของโครงการเนี่ยอยู่ห่างจากโลตัสตลาดนิคมประมาณ 1.5 กิโลเมตรแล้วก็ห่างจากสี่แยกที่มีปั๊มปตท.ใหม่เนี่ยประมาณ500 เมตรเท่านั้นเองใครสนใจเดี๋ยวยังไงทัก inbox มาหาแอดมินได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่สุรีเดี๋ยวยังไงทัก inbox เข้าไปแล้วก็ส่งข้อมูลไปเพิ่มเติมนะคะพี่สุรีแล้วก็คุณอำนาจนะคะ ใครที่ติดแบ็คลิสต์หรือว่าติดบูโรลองเข้ามาคุยกันก่อนได้มันอาจจะยังไม่ได้กู้ได้เลยโครงการนี้นะพี่แต่ว่าเราเข้ามาแก้บูโรให้ถูกต้องแก้ปัญหาติดแบ็คลิสต์แล้วก็รอระยะเวลานิดนึงเรายังมีโครงการให้พี่ได้ซื้ออีกเยอะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยถ้าใครติดบูโรก็แก้ซะตอนนี้ธอส.ยินดีรับ ลูกค้าที่แก้บูโรมานะคะโอเคนี่ ตอนนี้เดี๋ยวแอดมินพาไปดูเขาที่อยู่ข้างโครงการนิดนึง บรรยากาศดีมากอันนี้ที่มองไปเห็นคืออีกแค่300 เมตรก็คือจะเจอถนนหลักที่จะออกไป ตรงปั๊มปตท.นะคะตรงนี้ใกล้มาก ใกล้มากทำเลดีมากตรงนี้อากาศดีมากจะเห็นว่าผมแอดมินปิวเลย โอเค งั้นเดี๋ยวใครที่ดูบ้านโซนนิคมตอนนี้เดี๋ยวแอดมินจะมีอีก2โครงการนะคะรอชมไลฟ์สดแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติม ว่าโครงการไหนเปรียบเทียบกันได้เลยอยากได้โครงการไหนใครชอบแบบไหนรูปแบบไหน ทำเลไหนแล้วก็ขนาดที่ลูกค้าต้องการมีให้เลือกหลายแบบนะคะเดี๋ยวยังไงติดตามไลฟ์สด อันต่อไปอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวแอดมินขับรถแป๊บหนึ่งโอเคจ้าขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้าพี่อุ๋มอิ๋มเดี๋ยวส่งรายละเอียดเข้าไปให้ใน inbox นะจ๊ะ เดี๋ยวตาม ไลฟ์อันต่อไปนะพี่เดี๋ยวมีอีกโซนนิคม สวัสดีจ้า